สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดตรัง ร่วมกับคณะกรรมการเครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดินจังหวัดตรัง และสำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภาคเก้า จัดพิธีมอบเงินพระราชทานขวัญถุง กองทุนแม่ของแผ่นดิน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยได้รับเกียรติจากท่านทรงกลดสว่างวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดตรังเป็นประธาน
ดังสายฝนพรำ
กิจกรรมช่วงเช้าบรรยายเกี่ยวกับ
ให้ชื่นช่ำใจ
แนวทางการดำเนินงานกองทุนแม่ของแผ่นดินโดยวิทยากรกิตติมศักดิ์
ด้วยน้ำพระทัยเปี่ยมความการุณ
จากเครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดินจังหวัดตรัง
ล้ำค่า
และเครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดินภาคเก้า
สร้างความเข้มแข็งชุมชน ทุกคนร่วมแก้ปัญหา ด้วยความเมตตาพึ่งพา
ว่าพัฒนา สร้างสรรค์
ผูกพัน
ที่ท่านมอบ
จากฟ้าประทาน เพื่อท้องถิ่นไทย เหมือนเป็นสายใยผูกใจเราไว้ด้วยกัน ให้รู้รักสามัคคี ให้มีจิตใจใฝ่ฝัน ช่วยกันรักกันเตือนกันให้ทำดี จะขอ ตั้งปณิธานด้วยใจ อยากเย็นเพียงใดเปลี่ยนใจไปท้อไม่มี เถิดไว้
พิธีในช่วงบ่าย ประธานในพิธีได้เปิดกรวยถวายราชสักการะ
รวมจิตรวมใจให้เต็มที่
หน้าพระบรมฉายาลักษณ์
วันนี้
สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์
พรุ่งนี้ตลอดไป
พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง
ขวัญถุงเป็นทุน พร้อมพลังศรัทธา
พร้อมกล่าวคำถวายราชสดุดี
เสริมด้วยปัญญาช่วยพาให้เราสร้างบุญ
และกล่าวคำถวายพระพรชัยมงคล
น้ำมือที่พร้อมจะให้ น้ำใจแผ่เพื่อเกื้อหนุน ด้วยความซาบซึ้งพระคุณกองทุนแม่
และเข้าสู่พิธี มอบเงินพระราชทานขวัญถุง กองทุนแม่ของแผ่นดิน ให้กับหมู่บ้านต้นกล้ากองทุนแม่ของแผ่นดิน จำนวน สิบ หมู่บ้าน
จะขอ ตั้งปณิธ ทานด้วยใจ ยากเย็นเพียงใดเปลี่ยนใจไปท้อไม่มี เถิดไว้ รวมจิตรวมใจให้เต็มที่ วันนี้ พรุ่งนี้ตลอดไป ขวัญถุงเป็นทุน พร้อมพรั่งศรัทธา เสริมด้วยปัญญาช่วยพาให้เราสร้างบุญ น้ำมือที่พร้อมจะให้ น้ำใจแผ่เพื่อเกื้อหนุน ด้วยความซาบซึ้งพระคุณกองทุนแม
ปิดท้ายพิธีการโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตรัง
่
เป็นประธานในพิธี
พวกเราซาบซึ้งพระคุณ
ปล่อยขบวนรถอัญเชิญเงินพระราชทานขวัญถุง
กองทุน แม
กองทุนแม่ของแผ่นดิน
่
กลับสู่หมู่บ้านและชุมชน เพื่อความเป็นสิริมงคลและเป็นขวัญกำลังใจ ในการหลอมรวมความสามัคคีเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดในหมู่บ้านและชุมชน ตามพระราชปณิธานของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง สืบต่อไป